พี่น้องครับ
ถ้ำภูตาหลอนะคะเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังก่อนนะคะ
มื้อนี้พาพี่น้องมา ชมถ้ำภูตาหลอ
ก็คือถ้ำภูตาหลอนะคะปากถ้ำประมาณ 2 เมตรนะคะลงไปประมาณ
ที่อำเภอภูผาม่านครับอุทยาน
20 เมตรใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ
แห่งชาติภูผาม่านครับพี่น้องครับ
ไม่สูงสุดไม่เกิน 30 นาที
นี่ครับฟังเจ้าหน้าที่เพิ่นชี้แจงก่อนนะครับเนาะ
ประวัติถ้ำภูตาหลอก็คือ ตาหลอนะคะ อันนี้คือรูปปั้นตาหลอค่ะ ตาหลอเนี่ยแกเป็นนายพรานอยู่ตำบลนาฝาย ซึ่งติดกับตำบลวังสว่างแกมาล่าสัตว์ แล้วทีนี้ แกยิงสัตว์แล้วแกหาสัตว์ไม่เจอ สุดท้ายแกไปเจออยู่ในถ้ำเจอปากถ้ำลงไป แล้วทีนี้ก็เลยไปเจอถ้ำก็เลยมาตั้งชื่อให้แกว่าเป็นถ้ำภูตาหลอนะคะ ก็คือ ข้อห้ามนะคะ ก่อนที่จะลงถ้ำนะคะ คือมือเรานะคะ จะมีความร้อนความเค็มนะคะหินงอกหินย้อยนะคะ เมื่อ เรามือเราไปสัมผัสนะคะ จะทำให้มันหยุดการเจริญเติบโตนะคะ ปกตินะคะ หินงอกหินย้อยไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ ถ้าเราไปหยิบจับ ความเค็มของเรานะคะ จะไปทำปฏิกิริยากับหินงอกหินย้อยนะคะ ก็คือข้อห้าม ห้ามไปจับหินย้อย หินงอก หินงอกจะมีอยู่จุดเดียว แต่หินย้อยนะคะ จะมีเยอะ ก็คือ ของ หินทุกอย่างที่อยู่ข้างในนะคะ ดูได้ให้เก็บเป็นความทรงจำค่ะ ห้ามหยิบขึ้นมานะคะ ปกตินะคะ ก็คือในเขตนี้เป็นเขตอุทยานนะคะ คือเราทำข้อตกลงกับทางอุทยานไว้ ถ้านักท่องเที่ยวจะมาปกติจะต้องไปตีบัตรอยู่ที่อุทยานใช้เวลาประมาณ 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจากตรงนี้ไปประมาณ 50 กิโลอะค่ะ ทุกเย็นหนูจะต้องรายงานหัวหน้าอุทยานว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่ แล้วทางอุทยานจะฉีกบัตรอยู่ที่อุทยานนะคะ แล้วทีนี้สิ้นเดือนหนูจะสรุปยอดแล้วก็นำเงินส่งอุทยาน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือให้ไกด์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เก็บเป็นค่าบำรุงถ้ำอะค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็มีคนมาเอาหินงอกหินย้อย แล้วก็จะเป็นหินคอร์สที่เขามาทุบไปค่ะ หินตัวนี้สามารถ ไฟสามารถส่องทะลุได้อะค่ะ ก็จะมีมูลค่าอยู่สำหรับนักสะสมนะคะ คนที่เคยเอาไปนะคะ ก็คือสุดท้ายต้องได้เอามาคืน ก็มีบางท่านต้องได้บวชตลอดชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาเอาได้จริงๆอะค่ะ จะเป็นคนที่มีวิชา แล้วทีนี้ปากถ้ำของเรานะคะทำไมถึงปิดไว้นะคะ ก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ก็คือมีคนที่คิดไม่ดีมาเอาหินของเราไปนะคะ ทางอุทยานก็เลยให้ทางอบต.ปิดปากถ้ำไว้อะค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ดูนะคะ ก็ ตรงปากถ้ำนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ 2 เมตร ก้มลงไปนิดนึงแล้วก็จะมีเป็นขั้นบันได
ยาวเท่าไหร่ยาว20 เมตร
ประมาณ 20 เมตรค่ะ มีราวจับให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ห้ามจับกันนะคะ ที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ คือด้วยความที่อายุมากจูงแขนกันลงไปนะคะ เกิดอุบัติเหตุหัวแตกมา 2-3 รายแล้วนะคะ ก็คือให้อันไหนที่เป็นภาระนะคะ ไม่ต้องเอาลงไปนะคะ น้ำดื่มนะคะ ลงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาลงไปค่ะ ค่ะ กระเป๋าอันไหนที่มันหนักมันใหญ่นะคะ พยายามอย่าเอาไปนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เชื่อฟังไกด์นะคะ ดีที่สุดนะคะ น้องๆเขาจะรออยู่จุดที่อันตราย แล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งนำทางแล้วก็ปิดท้ายนะคะ
ใช้เวลา
ประมาณ 20 นาทีนะคะ
ไปกลับใช่ไหมฮะ
ไปกลับค่ะ นานสุดไม่เกิน3
เราเอาไว้ไหน
โอเคค่ะ
ใส่ในนี้หนีเราเอากระเป๋าไว้ไหน
สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือถ้าเกิน 10 ท่าน ถ้าเกิน 10 ท่านท่านละ 30 บาทนะคะ กลับมาก็มาเขียนรายละเอียดกับหนู แล้วก็หนูจะเช็คทางอุทยาน ถ้าไม่เกิน 10 ท่าน 300 บาทค่ะ
เอาโทรศัพท์ไปบอก
โอเคเตรียมตัวเลยค่ะ หยิบไฟฉายเลยนะคะ
บัดนี้สิพาพี่น้องลงถ้ำครับพี่น้องครับถ้ำภูตาหลอครับพี่น้องครับ <laughs> มาครับมาเบิ่งครับ บรรยากาศการมุดถ้ำครับพี่น้องครับ มุดถ้ำภูตาหลอครับ ลึก2 เมตรว่าซั่นเพิ่นว่าครับพี่น้องครับ กว้าง 20 เมตรครับประมาณนั้นครับ แล้วก็อยู่ในหันเป็นเวลานานอย่าเกิน 30 นาทีครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีสิรู้สึกอึดอัดครับพี่น้องครับ หายใจบ่ออก <laughs> อย่าอยู่โดนครับ อย่าอยู่โดนอากาศมันจะหมด <laughs> ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศการปีนไต่ลงไปครับพี่น้องครับ มีราวจับด้วยครับ จับราวด้วยนะครับ พี่น้องครับ แต่อย่าจับกันเองนะครับ พี่น้องครับ มันจะลงไปนำกันครับ พี่น้องครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศลงไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับคือความอะไรนะ adventure แล้วครับ การผจญภัยมุดถ้ำภูตาหลอครับ ตาหลอนี่เราเป็นนายพรานครับ พี่น้องครับ เรามาล่าสัตว์นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเรายิงสัตว์แล้วปรากฏว่าเราหาสัตว์บ่เจอที่ไหนได้ สัตว์แล่นหนีครับแล่นหนีมาหลบอยู่ในถ้ำแล้วมาพ้ออยู่ในถ้ำก็เลยเอิ้นชื่อถ้ำนี้ว่าถ้ำภูตาหลอครับพี่น้องครับ นี่คือประวัติคร่าวๆครับพี่น้องครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับพี่น้องครับ นี่ครับ ค่าบริการก็ประมาณ 30 บาทต่อคนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับก็เป็นกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศเลยละครับ พี่น้องครับคนละ 30 บาทครับพี่น้องครับ อะไรพี่น้องได้เห็นหินย้อยนี่ครับ พี่น้องระวังหัวครับ พี่น้องครับ หินย้อยจะเยอะมากครับ แต่หินงอกไม่ค่อยมีครับ หินย้อยคืออะไร หินย้อยก็คือ หินที่ย้อยลงมาจากเพดานถ้ำนะครับ <laughs> หินงอกล่ะ งอกขึ้นมาจากพื้นดินนะจากพื้นถ้ำพี่น้องครับ นี่ครับ เข้าใจง่ายๆครับพี่น้องครับ หินย้อยหินงอก ใช้เวลานานหลาย
วิดีโอครับ
ร้อยหลายพันปีเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นห้ามจับตัวครับ เวลาไปชมอย่าไปจับ อย่าไปสะออนครับ สะออนก็สะออนอยู่ในใจครับพี่น้อง <laughs> ผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเข้าไปครับ
นี่คือหินย้อยนะครับ
ต้องใช้ไฟฉายตัวครับพี่น้องครับ
ธรรมชาติ
ใช้ไฟฉาย
สร้างสรรค์นะครับ
เพิ่นมีแจกตัว เสียเงิน30 บาทแล้วเพิ่นมีแจกนะครับ ให้ใส่หน้าผากตัว แต่ผมบ่ใส่ดอกครับพี่น้องครับ ผมอาศัยแสงจากหน้าผากผู้อื่น <laughs> ฉลาดบ่ครับพี่น้องผม ฉลาดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หินย้อยครับหินย้อย
หินย้อยครับหินย้อย
ผมสิพยายามเบิ่งพยายามถ่ายให้เห็น บนอะไรนะ เพดานถ้ำที่มีหินย้อยนะครับ ในถ้ำภูตาหลอครับ พี่น้องครับ บรรยากาศก็บ่มืดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามีไฟฉายนะครับ มีไฟฉายของไกด์ครับ ไกด์เพิ่นก็ประมาณ3คนตัวนะครับ มาดูแลพวกเฮาครับพี่น้องครับ
นี่คือ ความชื้นสูง
นะครับ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเพิ่นบรรยายแล้วเมื่อกี้ครับ
นี่คือบันไดลง
เป็นผู้บรรยายคือเจ้าหน้าที่สตรีนะครับ
บันไดลง
เป็นผู้หญิงครับพี่น้องครับ แต่ว่าไกด์ส่วนใหญ่ก็ที่ลงมานำนี่เป็นผู้ชายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นครับนั่นครับเพิ่นถ่ายรูปให้ครับ เพิ่นมีหน้าที่บริการถ่ายรูปให้เฮาตัว เอามือถือให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ถ่ายให้ครับพี่น้องครับ <laughs> เฮาถ่ายเองก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ผมกำลังถ่ายครับ ผมกำลังถ่ายวิดีโอครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นหินย้อยครับ พูดให้ชัดๆนะครับ หินย้อยนะครับ พี่น้อง <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศ ในถ้ำภูตาหลอครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เห็นครับ พี่น้องครับ เนาะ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 มาเด้อครับ เด้ออยู่ภูผาม่านบ่ไกลตัวนะครับบ่ไกลบ่ไกลนะครับ ออกจากอำเภอมากับประมาณ10 กว่าโลนะครับประมาณ16-17 โลจากอำเภอภูผาม่านเด้อครับ พี่น้องครับบ่ไกลครับพี่น้องนะครับ นี่ครับบรรยากาศกำลังไต่ลงมาครับ เพื่อนๆที่มารวมรุ่นนะครับ มาร่วมรุ่นเพิ่นมาร่วมรุ่นกันละเพิ่นก็มานะครับ มาชมถ้ำภูตาหลอครับ พี่น้องครับ ของดีของอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับเราก็ต้องเบิ่งอนุรักษ์ไว้แล้วก็มาชมมาอนุรักษ์ไว้นะครับ พี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศภายในห้องโถงนะครับห้องโถงนะครับ ในถ้ำนะครับ ในถ้ำภูตาหลอครับเฮามากันประมาณ20 กว่าคนครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ตกคนละ30 บาทเนาะครับเนาะพี่น้องครับเป็น ระเบียบที่เพิ่นให้เก็บนะ30 บาทต่อคนนะครับ เพื่อบำรุงนะครับ เพื่อให้ค่าไก่น้ำแน่บำรุงถ้ำแน่นะครับ พี่น้องครับ นะครับ หรือบำรุงอุทยานประมาณนี้ครับพี่น้อง
ย้อย
นั่นครับ ก็ต้องอาศัยเงินตรงนี้แหละนะครับ ในการ ไป ดูแลรักษาอนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งกันเนาะครับพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศภายในถ้ำเพิ่นก็มี
นี่คือหินงอกนะครับแต่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
ไฟ โซลาร์เซลล์ตัว
หินงอก
นะครับส่องให้เบิ่งครับพี่น้องส่องให้เบิ่งนำ อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ
หินงอกมองใดสวย
นะครับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
อันนั้นย่อย
นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ
เออ
นะครับ อย่าฟ้าวเบื่อครับนี่คือถ้าผู้ใดมาบ่ได้ลงไปบ่ได้นะครับบ่แข็งแรง
เออ เออ
เอวเอวขาแข็งบ่แข็งแรงแล้วก็บ่ควรมาครับพี่น้องครับ แต่ถ้าผู้ใดยังแข็งแรงอยู่มาครับมาได้ครับ แต่ว่าอย่าอยู่ในนี้นานเกิน 30 นาทีครับ อยู่ได้ช่วง 20-30 นาทีครับ เฮาสิอากาศมันก็สิน้อยลงน้อยลงเนาะครับพี่น้องครับ อากาศออกซิเจนนะครับ เพราะว่าเฮา ใช้อากาศออกซิเจนหายใจแล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามันก็จะรู้สึกอึดอัดเนาะครับพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศของ นะครับเพื่อนๆที่มาชมครับพี่น้องครับ อันนี้คือรวมรุ่น นะครับวคเลย
มิสแกรนด์ก็มานี่เหรอครับ
ป.ตรีรุ่นแรกหรือ4 ปีรุ่นแรกครับ
อ๋อ
เป็น
มิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สเหรอ
เอกวิทยาศาสตร์ครับพี่น้องครับเพิ่นมาครับ
มาถ้ำตาหลอ
พร้อมครอบครัวเพิ่นมาครับพี่น้องครับ เอกวิทยาศาสตร์วคเลย หรือวิทยาลัยครูเลย
เรามา
ตอนนี้เป็นราชภัฏ
ตามรอยมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สนะ
นะครับราชภัฏเลยล่ะครับ มหาลัยราชภัฏเลยล่ะครับ ตอนนี้ตะกี้นี่ วิทยาลัยครูเลยสอน
เคยมาแล้วถ้ำตาหลอ
ให้เป็นครูอย่างเดียว แต่ตอนนี้สอนให้เป็นหลายๆอย่าง ให้หลายๆอาชีพ <laughs> นี่ก็คือ พัฒนาการหรือ ด้านการศึกษาด้านมหาลัยครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องได้เห็น อันนี้เพิ่นสิซูมให้เบิ่งครับ พี่น้องครับ อีเกียครับพี่น้องครับ <laughs> อีเกียเกาะอยู่ครับ มีบ่กี่ตัวแล้วครับ พี่น้องครับ มี3 4 5 6ตัวนี่แหละครับ
มาดู
พี่น้องครับ นี่ครับ ให้เบิ่งเอาครับดำๆนะครับเพิ่นส่องให้เบิ่งนี่ครับ ไม่ค่อยมีเกียร์อยู่ในถ้ำนี้ครับ พี่น้องครับค้างคาวเด้อครับ พี่น้องแต่คนไทยนะครับแต่ว่า
นี่คืออีเกียครับ
อีเกียอยู่ในนี้ครับบ่กี่โตครับ นี่ก็คือแกก็มาอยู่นี่ครับ แต่ว่า ถ้ามองถ้ำค้างคาวก็หลายเลยครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับมาเบิ่ง
อันนี้คือแร่ควอตซ์
แร่ควอตซ์ครับควอตซ์นะครับแร่ควอตซ์ท่าน
แร่คอส สามารถแส
เรียนธรณีวิทยาพี่น้องครับ นี่ครับ
งเข้าไปในหินได้แล้วก็
มันเป็น
เฮ็ดให้สว่างข้างในเนาะ
แร่ โปร่งแสงนะครับพี่น้องครับโปร่งแสงแสงเข้าไปในแล้วหุ่งเห็นบ่ครับเวลาเราเอาไฟฉายส่องเข้าไปนะครับเอาไปแตะนะครับมันสิหุ่งอำตามนะแปลว่าแสงเข้าไปได้ครับพี่น้องครับเป็นแร่ควอตซ์เป็นผลึก
นี่คือแร่ควอตซ์ ควอตซ์นะครับ
นะครับเป็นผลึกเป็นแร่
มันจะโปร่ง
นะครับพี่น้องนะครับ
มันจะ
พี่น้องเรียนมาหรือคนใดเรียนเรื่องแร่ก็
โปร่งแสงนะครับ เป็นลักษณะโปร่งแสงสังเกตว่าแสงจะเข้า
สิเข้าใจครับแร่ควอตซ์ครับแร่ควอตซ์ครับ คอควายวอแหวนออ่าง ตอเต่าซอโซ่กะลันนะครับถ้าผม นะครับอันถ้าเขียนเป็นไทยเนาะครับเนาะเพราะว่าทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษแร่ควอตซ์ครับนี่คือแร่ควอตซ์ก้อนเบ้อเร่อครับพี่น้องครับเพิ่นเอาไฟส่องไต่แล้วให้เห็นว่าข้างบนหุ่งอำตาม นั่นคือข้างในถ้ำมีแร่ควอตซ์ครับพี่น้องครับมีคนมาขโมยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอยู่บ่ได้ต้องเอามาคืนครับพี่น้องครับนี่หินโคลนหินที่เกิดจากโคลนครับพี่น้องครับโคลนกลายเป็นหินครับมันอยู่หลายร้อยหลาย
ดินโคลน โคลน โคลนตม
พันปีหลายล้านปีก็จากขี้ดินขี้โคลนกลายเป็นหินครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็เป็นแร่ควอตซ์นะครับ
นะครับนี่คือเพิ่นนะครับเจ้าหน้าที่ไกด์เพิ่นให้เบิ่งแร่ควอตซ์ของก้อนต่างๆครับนี่ครับ
สว่าง ทั้งก้อน เป็นแร่ควอตซ์ที่โปร่งแสงนะครับ
เวลาเอาแสงเอาไฟฉายส่องออกไปครับมันจะสว่างข้างในครับสว่างข้างในเลยครับว่ามันสว่างผิวนะครับให้พี่น้องสังเกตให้พี่น้องเบิ่งถ้าบ่เข้าใจให้เบิ่งหลายๆเขียวเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำภูตาหลออุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านครับพี่น้องครับ นะครับแต่ว่าเฮาขึ้นทางภูผาม่านครับเฮาขึ้นทางอำเภอภูผาม่านนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลวังสวาทนะครับเพิ่นดูแลนะครับที่เพิ่นนี่เป็นที่เป็นไก่ที่เป็นหยังนี่ครับพี่น้องครับมันเป็นอบต.
สวยครับหินย้อยสวยมาก
ตำบลนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล วังสวาทครับถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับมีสวาบนี่แหละครับมีวังบ่บุญนี่ <laughs> นะครับพี่น้องครับนี่คือมีการถ่ายรูปนะครับ เอา เป็นที่ระลึกเป็นประวัติศาสตร์ครับพี่น้องครับ นะครับนี่เพิ่นถ่ายรูปหมู่กันครับ ก็ เบิ่งครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นครับ10กว่าองศาครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ผมก็นอนเต็นท์นะครับพี่น้องครับ <laughs> นอนเต็นท์นอนเต็นท์ครับ หลับไหมไม่หลับเพราะมัวแต่เต็นท์
ขโมยได้ตายเหมือน
ครับมัวแต่เต้นก็เลยบ่หลับครับ เพราะว่านอนเต็นท์ครับพี่น้องครับ นะครับ ที่นอนบ่หลับ ที่นอนบ่พอครับ นี่คือกินบรรยากาศนอนเต็นท์ครับพี่น้องครับ นะครับ ตอนนี้ก็สิขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วเด้ครับสิกลับแล้วครับพี่น้องครับ
พ่อใหญ่เฒ่าบ่สนใจ
เริ่มอึดอัดแล้วครับพี่น้องครับหายใจบ่อิ่มท้องบ่ทั่วท้องแล้วครับพี่น้องครับสิกลับแล้วครับพี่น้อง
ครอบครัวเลยเนาะ
นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำก็รีบดูรีบออกครับ รีบดูรีบออก
เงยหน้าจ้า
เพราะว่ามันจะ
เงยหน้าดูกล้องจ้า
นะครับไม่มีอากาศหายใจครับพี่น้องครับนี่ครับ
โอเค
บรรยากาศการขึ้นนะครับ
ขอบคุณจ้า
การขึ้นมาจากถ้ำนะครับหลังจากลงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าว่าสิไทยเอาแล้วท่านั่งยองๆข่อยบ่ทันได้ถือ